แนวทางแผนเทรดในคู่สกุลเงินของตัว อี ยู สกุลเงิน อี ยู นั้นเรายังมองว่าตลาดเนี่ยเป็นแนวโน้มของเทรนขาลง เราจึงให้ความสำคัญกับโซนแนวต้าน swing high ด้านบน โซนแนวต้านแรกนั้นจะเป็นโซนแนวต้านที่ราคา หนึ่งจุดศูนย์เจ็ดแปดสองศูนย์ โซนแนวต้านที่สองนั้นจะเป็นโซนแนวต้านที่ราคา หนึ่งจุดศูนย์แปดศูนย์หนึ่งหก โซนแนวต้านที่สามนั้นจะเป็นโซนแนวต้านที่ราคา หนึ่งจุดศูนย์แปดสองเก้าหก กลยุทธ์ในการเทรดนั้นเราจะรอสัญญาณเนี่ยขึ้นมาทดสอบที่โซนแนวต้านที่หนึ่งแล้วรอสัญญาณแท่งเทียน พี เอ Sell หรือว่าขึ้นมาทดสอบที่โซนแนวต้านที่สองแล้วรอแท่งเทียนสัญญาณ พี เอ Sell หรือขึ้นมาทดสอบที่โซนแนวต้านที่สามแล้วรอสัญญาณแท่งเทียน พี เอ Sell เมื่อมีแท่งเทียน พี เอ Sell ที่โซนแนวต้านเราจะ sell ลงมา และมาเก็บ ที พี ที่โซนราคา หนึ่งจุดศูนย์หกห้าเก้าสาม วาง stop loss จุดตัดขาดทุนไว้ที่โซนราคา หนึ่งจุดศูนย์แปดหกห้าสาม อ่านี่ก็จะเป็นแผนเทรดในฝั่ง sell ของสกุลเงิน EURUSD ตามโซนแนวต้านทั้งสามแนว